สวัสดีวันฝนตกพี่น้อง สวัสดีเช้าวันฝนตก มื้อนี้เช้าวันศุกร์ ฝนตกแต่มื้อวานพี่น้อง ยายสมสิมาแกะอันเม็ดถั่วพลู โอ้ เสียงหยังน้อคุณพ่อเอ้ย โอ้ย พ่อใหญ่ตู่มันฮ้างอีหลีเด้นั่น โอ้ย พี่น้อง อบผ้าก็บ่เป็น ผัวข้อยหั่น ข้อยสิเว้าจั่งซี้โลด มันบ่เจ็บกะปุ๊บ อบ แทนที่สิกดคืน โอ้ย งงไปเบิด เบิ่ง มันคือเม็ดบ่ใหญ่เนาะ เฮาปลูกไว้ เฮาปลูกไว้ เพราะมัน อันเพิ่นเฒ่าเพิ่นแก่มา แล้วก็เป็นหน่วยแห้งเนาะ เฮาก็เก็บมาปลูกต่อไปเรื่อยๆ พี่น้องก็ได้กินอยู่พอปานนั้น ถั่วพลูนะคะ ถั่วพลู แต่ว่ายายสมบ่ได้ไปหาอันกระเจี๊ยบเขียวมาปลูกพี่น้อง ยายสมมักกิน มักกินได้กระเจี๊ยบเขียวก็ได้ ชอบกินผัก แต่ถั่วพูนี่ก็บ่ค่อยมักปานใดดอกพี่น้อง เพราะว่าหากินเนาะ เพราะว่ากินแล้วมันก็มีประโยชน์ต่อร่างกายเด้ ผักที่เฮาปลูกกิน นี่เบิ่ง พี่น้อง เม็ดสองเม็ดก็ได้บักหลายพุ้นน่ะ เพราะอันฝักสองฝัก เม็ดสองเม็ดเพราะว่านี่ ได้บักหลาย ปลูกบ่เบิด บ่ต้องปลูกหลายดอกพี่น้อง แน่ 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 หล่นลงเบิดละ ปลูกแค่พอได้กินก็กินบ่เบิดละนี่ก็ได้ ยายสมสิไปปลูกไว้มอๆ มอๆ อันมือนี่ดอก มอๆ นี่ อันหม่องครัวไทยพ่อใหญ่ตุ๊ เวลากินจั่งบ่ยาก
โอ้ ฟักเนาะ
ฮะ
ผมก็ไปซุ่มเก่งมันอยู่ข้างหลัง
หลายเติบ แม่ยายสมสิไปปลูกสักแงบสักงอบไว้ เกิดมาเฮาก็บำรุงให้เพิ่นใหญ่เพิ่นโตพี่น้อง ได้หลายเติบเด้อจ้า นี่ได้หลายเติบเด้อ บ่ให้เบิ่งกล้องหลังคร้านกลับกล้องหลัง ฝนตกสะสะสะตั้งแต่ตื่นขึ้นพู้น จักสิไปเฮ็ดอิหยังได้เนาะเฮ็ดคลิปกะ ออกไปข้างนอกก็บ่ได้ ลมแรงหนาวพร้อม ยายสมก็จะห่อไว้ ปลูกมื้อนี้ล่ะนี่บ่ได้ไว้โดนดอก มันนะพายุเข้าพี่น้องพายุหยังยามนี่ แต่มันก็เคยมีนะ ฝนเดือนนี่เนาะ บัดนี้ แล้วโดนๆหลายๆปีพู้นล่ะมันมีเทื่อหนึ่ง9 ปี 10 ปีมีเทื่อหนึ่งพี่น้อง มีนะบ่แม่นว่าบ่เคยมีเดะฝนตกในเดือนนี้นะมี <coughs> นั่น ขอโทษขออภัย คันฝนมาก็ไอจั่งซี้ล่ะผู้เฒ่าเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมนะจ้าเดือนนี้มันเดือนหยัง
เดือน11
พฤศจิกาบ่นี่ล่ะมันสิ มีนานๆทีมีเด้อพฤศจิกานี่แหละฝนน่ะ ส่งสิไอพี่น้อง ขอโทษขออภัยในการไอเนาะ เฒ่ามากก็คอเป็นเหี่ยวๆเด้อพี่น้องบ่ได้เต่งตึงแบบนี้เดะ แต่เป็นสาวนี่มันสิบ่เห็นดอกนี่อันเหี่ยวๆอันหย่อนๆจั่งซี้ ก็สิตึง <laughs> โอ้ย ขอบคุณทุกการรับชมนะจ๊ะออกมาทักทายเว้านัวหัวม่วนในบรรยากาศฝนตกส่งกำลังใจให้กันเด้อในการทำคลิปผู้ใดมีรายได้ก็ขอให้ปังๆเลยจ้า คนไหนที่ยังไม่ผ่านการสร้างรายได้ก็ขอให้ผ่าน ทุกทุกคนรวมถึงยายสมด้วยนะคะ อวยพรให้เจ้าของกับเพื่อนๆนะจ้า